Google My Business จัดทำโดย นายลภน คชวัฒน์ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด Google My Business คืออะไร Google My Business คือบริการจาก Google ที่สร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนร้านค้า ห้างสรรพสินค้า และธุรกิจต่างๆ ในพื้นที่ โดยเราสามารถใส่ข้อมูลธุรกิจลงในฐานข้อมูลของ Google ได้ เมื่อมีคน search หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับร้านค้าหรือธุรกิจของเรา ข้อมูลก็จะแสดงขึ้นบน Google Search และ Google Map ข้อดีของ Google My Business สามารถอัปเดตข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับธุรกิจได้อย่างที่ต้องการ เพิ่มการมีส่วนร่วม และทำให้สามารถโต้ตอบกับลูกค้าได้โดยตรง รับทราบข้อมูลเชิงลึก ช่วยดันอันดับในการทำ Local เอส อี โอ ได้ ข้อเสียของ Google My Business ในกรณีที่ผู้ค้นหาไม่ได้ใช้เครื่องมือค้นหาของ Google ธุรกิจของคุณก็จะไม่ขึ้นในหน้าค้นหา เพราะ Google My Business นั้นจะเชื่อมต่อกับบริการของ Google เท่านั้น หากการสร้างโปรไฟล์ธุรกิจไม่ครบ ข้อมูลผิด หรือมีความน่าสนใจไม่มากพอ ก็จะไม่สามารถดึงดูดลูกค้าได้ Google My Business ทำอะไรได้บ้าง สร้างโพสต์ ข้อเสนอ และกิจกรรม เพื่อโพสต์ลงใน Business Profile เพื่อโปรโมทข้อเสนอพิเศษ กิจกรรมและข้อมูลอัปเดต เพื่อไม่ให้ลูกค้าพลาดข่าวสารจากธุรกิจ ตอบรีวิว ตอบรีวิวสาธารณะจากลูกค้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าที่กลับมาใช้บริการ และสามารถโพสต์คำตอบสำหรับคำถามที่พบบ่อยได้ ขั้นตอนการสมัคร Google My Business หนึ่ง ตั้งชื่อให้ธุรกิจ สอง ต้องการให้ Google Search และ Google Map แสดงข้อมูลของธุรกิจหรือไม่ สาม ใส่ข้อมูลที่อยู่ให้ครบถ้วน สี่ ปักหมุดให้ตรงกับที่อยู่ธุรกิจ ห้า คุณให้บริการนอกพื้นที่หรือไม่ หก เพิ่มพื้นที่ที่ธุรกิจของคุณให้บริการ เจ็ด เลือกหมวดหมู่ที่ตรงกับธุรกิจของคุณ แปด เพิ่มช่องทางการติดต่อ เก้า เสร็จสิ้นการใส่ข้อมูล สิบ เลือกวิธียืนยันธุรกิจ ขอบคุณครับ